มาสวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุทุกคนมาพอกับบาลัดอีกคือเก่ามาครับพี่น้องมาเนี่ยมากินมาม่า มาสามห่อนะครับใส่เนื้อนี้แซ่บๆลูกโดดพี่น้อง ปิแซ่บๆและนำบาลัดเด้อครับพี่น้อง เอาพี่บางน้องเป็นกำลังใจให้บาลัดหน่อยเด้อครับ เดี๋ยวบาลัดทำคลิปต่อๆไป ใส่เพิ่มมา อืมความเผ็ด ความเผ็ดเป็นหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยเอามามา โปอะไรยังห่างกับบาลัดเกิน แต่งสีสันให้มันสวยงามพี่น้องเอ้ยเนี่ย มามามา นำบาลัดเด้อครับพี่น้อง แซ่บๆเลย ฝากพี่บางน้องเป็นกำลังใจบาลัดหน่อยเด้อครับฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อครับพี่น้อง กดแชร์บาลัดหน่อยเด้อครับ อ่ะ ครับ อืม ปิ แซ่บ อืม ใส่เขาเนาะ ใส่เนื้อน้ำ แซ่บๆพี่น้องเลย อืม ความขยันอดทนพี่น้องเอ้ย จะทำให้เราสำเร็จได้ ไปช้าๆแต่ก็ไปเรื่อยๆนะครับผม อืม แซ่บ แซ่บ อืม อร่อยนะ ง่ายเดี๋ยว อืม อืม ได้แล้ว แซ่บๆเลยพี่น้องเลย อืม เดี๋ยว ใส่เนื้อน้ำ อืม ทำยังไงเลยพี่น้อง อืม ยอดเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามบาลันเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณครับ